มาดูเรื่องของการเลือกตั้งกันบ้างนะครับขณะนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดต่างๆกำลังที่จะรวบรวมกรณีสำนวนการร้องเรียนการแจกเงินซื้อเสียงในช่วงที่ผ่านมาส่งให้กกตกลางนั้นพิจารณาซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการพิจารณา สิบห้า วัน คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามเตรียมพิจารณากรณีการแจกเงินซื้อเสียงหลังจากจับกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเป็นหัวคะแนนของพรรคการเมืองหนึ่งพร้อมยึดเงินสดกว่า สามแสน บาทอาวุธปืนเครื่องกระสุนและบัญชีรายชื่อหัวคะแนนภายในรถยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดทิ้งไว้ในเขตตำบลหนองโนอำเภอเมืองเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
นายสุทธินันท์บุญมีประธานกกต.ประจำจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อติดตามผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นหัวคะแนนอีกสามคนที่ยังคงหลบหนีเพื่อขยายผลโดยจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานและสรุปสำนวนส่งให้กกต.กลางภายในสิบวันหากผลการสอบสวนพบว่าผู้สมัครจากพรรคการเมืองมีส่วนรู้เห็นในการแจกเงินซื้อเสียงจะเสนอให้กกต.พิจารณาเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมือง
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็มีกรณีข้อร้องเรียนจากการแจกเงินซื้อเสียงของผู้สมัครจากพรรคมาตุภูมินะครับในจังหวัดศรีสะเกษเขตสองและผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยจังหวัดบุรีรัมย์เขตห้าซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยขณะนี้กกต.จังหวัดกำลังสรุปสำนวนส่งให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางพิจารณาคาดว่าจะทราบผลภายใน สิบห้า วัน